เกษียณจะอยู่กับใครแล้วรู้หรือยังว่าคนคนนั้นจะอยู่กับเราไหมนะคะ ถ้าเงินเก็บอะค่ะ หมดไปก่อนที่จะจากโลกนี้ไปเราจะทำยังไงนะคะ วันนี้ก็จะแนะนำการสร้างกองทุนบำเหน็จบำนาญเนาะเหมือนข้าราชการเลยค่ะ แต่เราอะต้องสร้างเองเนาะ เช่น เราต้องการเงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งการหาผลตอบแทนในโลกนี้นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยยากมากเลยค่ะ แต่ในรูปแบบของประกันเนี่ยทำได้นะคะ เราชำระเบี้ยเช่นอายุ สามสิบสี่ ถึงอายุ หกสิบ ปี แต่จริงๆคือเขานับหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็เลยชำระถึงอายุ ห้าสิบเก้า นะคะ เนี่ยค่ะ อายุนะคะ อายุ ห้าสิบเก้า อายุ สามสิบสี่ เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ คืนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเราต้องการ คืนที่แสนห้า แสนห้าต่อปีนะคะ เราก็เริ่มต้นที่ทุน กองทุนที่หนึ่งล้าน หนึ่งล้านค่ะ หนึ่งล้านเสร็จแล้วเขาก็คืนให้นะคะ แสนห้า ต่อปี ทุกปีเลยนะคะที่แสนห้า แสนห้า สิ่งที่น่ากลัวคือเงินหมดแต่เรายังมีชีวิตอยู่นะคะ ดังนั้นนะคะการที่เราอะค่ะมีเงินก้อนก้นถุงอะเหมือนเราสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำเอาไว้นะคะ ปีละ แสนห้า คืนทุกๆปี คืนทุกปีเลยนะคะ ตั้งแต่อายุ หกสิบ จนถึงอายุ เก้าสิบ ปี เพราะว่าโลกในอนาคตเนี่ย คนจะอายุยืน เงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งล้าน คือกองทุนนะคะ กองทุนบำนาญ แล้วที่สำคัญคือเพื่อนๆนะคะ เอาไปหักภาษีค่ะ หักภาษีได้ที่ สองแสนบาทจาก รายได้สุทธิของเพื่อนๆด้วยนะคะ หลังจากหักค่าลดหย่อนค่าบุตรค่าส่วนตัวค่าอะไรแล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายที่หักได้แล้วอะค่ะ ก็ได้อีก สองแสนนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากประกันชีวิตทั่วไป ที่เราหักไปแล้วหนึ่งแสนรวมประกันชีวิตหนึ่งแสนประกันบำนาญสองแสนเป็นสามแสนบาทค่ะแล้วเพื่อนๆที่ซื้อไอ้ตัวประกันชีวิตอะค่ะยังไม่ครบหนึ่งแสนเลยแล้วเพื่อนๆไม่อยากซื้อประกันชีวิตไม่อยากซื้อประกันสุขภาพค่ะเพื่อนๆอยากได้เงินบำนาญอยากจะได้ก้อนละแสนห้าแสนห้ากินไปจนอายุเก้าสิบค่ะ ตัวนี้ก็เหมาะค่ะเพื่อนๆก็ซื้อไปเลยนะคะแสนหนึ่งหรือสองแสนก็ได้จ่ายเบี้ยไปเลยปีละแสนสองแสนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ แล้วก็เอาไปหักก้อนแรกที่ตัวประกันชีวิตทั่วไปปกติทั่วไปหนึ่งแสนแล้วอีกแสนหนึ่งมาเข้าบำนาญก็ได้หรือเพื่อนๆนะคะยังไม่มีแม้แต่ประกันชีวิตไม่มีบำนาญเลยเพื่อนๆก็เอาหนึ่งแสน ของบำนาญเนี่ยไปหักเป็นเบี้ยประกันชีวิตไปเลยก็ได้เช่นกันสามารถทำได้นะคะแล้วก็อายุหกสิบเนี่ยเพื่อนๆจะรับเป็นบำเหน็จคืนก็ได้จะรับเป็นบำนาญปีละแสนห้าแสนห้าก็ได้ ตัวนี้นะคะเบี้ยประกันเราอยากได้เงินคืนปีละแสนห้าเบี้ยเท่าไหร่เพื่อนๆมาสอบถามได้เป็นส่วนตัวนะคะเพราะว่าแต่ละอายุเนี่ยมันจะจ่ายไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นก็ต้องคำนวณให้ตามช่วงอายุสอบถามฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรค่ะแล้วก็อาจจะมีของกำนันส่งไปให้ที่บ้านลูกค้าด้วยนะคะถ้าถ้าคุณเพื่อนๆนะคะมาสอบถามเรื่องประกันนะคะ ยินดี อยากจะให้ทุกทุกท่านนะคะ มีความสุขเกษียณอย่างมีความสุขมีเงินกินเงินใช้ไปตลอดชีวิตเลยค่ะ